สวัสดีครับ ผม Aroon C ภาษาอังกฤษมีศัพท์มาฝากนะครับ คลิปนี้จะเป็นเรื่องราวของ Christmas Eve นะครับ ก็หลายคนนะครับอาจจะมีคำถามอยู่ในใจว่า What is Christmas Eve? What is Christmas Eve? Christmas Eve คืออะไรนะครับ เราก็จะมาดูมาหาคำตอบนะครับ ว่าคืออะไรมีความสำคัญยังไงนะครับ Christmas Eve marks the first day that God created the world. Christmas Eve marks the first day that God created the world. หมายความว่า Christmas Eve ถือเป็นวันแรกที่พระเจ้าสร้างโลกนะครับ What is the significance of Christmas? What is the significance of Christmas? ความสำคัญของวันคริสต์มาสคืออะไรนะครับ ทีนี้เราก็มาดูว่าความสำคัญหรือความหมายของคริสต์มาสนะคืออะไรนะครับ Christmas Day is annual Christian festival commemorate the birth of Jesus Christ, the Son of God. Christmas Day is an annual Christian festival commemorate the birth of Jesus Christ, the Son of God. วันคริสต์มาสคือเทศกาลรำลึกถึงพระบุตรของพระเจ้า Christmas marks the birth of Jesus. Christmas marks the birth of Jesus. คือวันคริสต์มาสเนี่ยถือเป็นวันประสูติของพระเยซูนะครับ ซึ่งเป็นพระบุตรของพระเจ้า จากประโยคเมื่อตะกี้นะครับ ก็จะเห็นว่าจะมีการเฉลิมฉลองกันด้วยนะครับ Christmas Eve is a holy night. Christmas Eve is a holy night. หมายความว่าวัน Christmas Eve เนี่ยถือเป็นคืนอันศักดิ์สิทธิ์นะครับ เป็นคืนอันศักดิ์สิทธิ์ เพราะว่าจะมีการเข้าโบสถ์นะครับสำหรับผู้ที่เป็นคริสเตียนนะครับ People around the world know it well and are ready to celebrate. People around the world know it well and are ready to celebrate. หมายความว่าคนทั่วโลกรู้จักดีและพร้อมที่จะร่วมเฉลิมฉลองนะครับ Communion in the Catholic Church takes place at midnight. Communion in the Catholic Church takes place at midnight. การร่วมพิธีในโบสถ์ของแคทอลิกนั้นจะทำกันเวลาเที่ยงคืนนะครับ อันนี้ก็เป็นประเพณีที่เขาทำกันมานานแล้วนะครับ ซึ่งถือเป็นพิธีศักดิ์สิทธิ์ What are they doing in Christmas Day? What are they doing in Christmas Day? วันคริสต์มาสเขาทำอะไรกันบ้างนะครับ มาดูกัน ที่แน่ๆก็คือมีการเฉลิมฉลองสนุกสนานกันนะครับ มีการพบปะกัน โดยเฉพาะในวงศาคณาญาตินะถ้าของไทยก็คล้ายๆวันสงกรานต์บ้านเรานะครับ อันนี้ก็ถือว่าสำคัญมากๆ Sightseeing the Christmas light. Sightseeing the Christmas light หมายถึงชมดูแสงแห่งไฟคริสต์มาส เพราะว่าวันคริสต์มาสนั้นเขาจะประดับต้นคริสต์มาสแล้วก็ไฟสวยๆ งามๆนะครับ ให้เห็นทั่วเมืองเลยนะ Cooking together for family and relatives. Cooking together for family and relatives ก็คือทำอาหารร่วมกันในครอบครัว สังสรรค์กันในหมู่ญาติพี่น้อง ก็คล้ายๆกับงานสงกรานต์บ้านเรานะครับ ซึ่งอันนี้ถือว่าสำคัญมากญาติพี่น้องจะมาพบเจอกันสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ